ไปแล้วขาสี่แกแดงหินแล้ว ไปนั่งแถว3แล้วครับคุณผู้ชมพอดโผล่หน้ามาหน่อยลูกมาสวัสดีครับทุกคนก่อนเร็วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
กินไหมพอดกินไหม
กินน้ำแม่
กินน้ำเน่บัดตีเลยเอาไปครับเอาไปนี่ลูกเอาไปครับ
แล้วหลอดล่ะ
หลอดอะไรขนมอะไรจะกินกับหลอด อ๋อลูกจะกินนมเปรี้ยวโอ้ยก็บอกว่าป้า
สวัสดีครับ
ผมเหมือนเดิมนะครับชีวิตประจำวันผมนะครับผมมารับลูกบ่าย3 โมงนะครับมารับน้องพรนะครับเดี๋ยวใกล้มาแล้วนะครับรอก่อนนะครับคุณผู้ชมมาแล้วครับคุณผู้ชมอ้าวเรียนมาเมื่อกี้ล่มแล้ว มาแล้วมาแล้วครับคุณลูกคุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไป
ว้าวเอาชุดว่ายน้ำไปไหนล่ะน้องพอด
แม่อยากกินขนมแม่นะถูกกับแม่อยากนั่งข้างหลังอ่ะ
อยู่ใน โอเค
ไปแล้วขาสี่แกแดงหินแล้วไปนั่งแถว3แล้วครับคุณผู้ชมพอดโผล่หน้ามาหน่อยลูกมาสวัสดีครับทุกคนก่อนเร็วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
ว้าวันนี้สนุกไหมลูก
สนุก
พอทำอะไรบ้างครับที่โรงเรียน
เขาจะไปน้ำ
เรียนว่ายน้ำว่ายได้ยังลูก
เขาได้เลย
ว้ายก็จินั่งบ่ายอยู่คือเก่าละเมื่อนั้นกันสวัสดีครับทุกคนฮะ
ไม่ใช่ เล่นอยู่คุณครูบอกว่าว่ายวันนี้ว่ายน้ำ2
เอาเหรอ
อาทิตย์แล้ว
ว้าวว่ายน้ำได้ด้วยหรือลูกหรือว่าได้ว่ายลูกได้ว่ายน้ำกับว่าเนี่ย
แม่อยากไปซีเว่น
โอ้ยจะไปดูไหลลูกเซเว่นน่ะนะป้าป้าที่ผลิตเงินทันดิลูก
นี่ไงขนมมีแล้วนี่
เว่น
พอดวันนี้แม่จะพาไปบ้านได้จิต
เราไปหาของกินดีกว่าเนาะไปหาของกินป้าป้าหิวข้าวมากเลย
แม่ที่พออยากไปซีเว่น
เดี๋ยวป้าป้าพาไปก็ได้เราไปหาของกินกันดีกว่าป้าหิวข้าวมากเลย
มาหกแล้ว มันก็มีลูกชิ้นไง
ลูกชิ้นไม่ได้กินนานแล้วเนาะลูกชิ้นทอด
อยากไปเซเว่นไปเซเว่นไปเซเว่น
ถึงแล้วครับถึงแล้วครับคุณลูก เราซื้อลูกชิ้นทอดไปกินดีกว่าเนาะกินไหมพอดกินไหม
กินน้ำแม่
กินน้ำเน่บัดตีเลยเอาไปครับเอาไปนี่ลูกเอาไปครับ
แล้วหลอดล่ะ
หลอดอะไรขนมอะไรจะกินกับหลอด อ๋อลูกจะกินนมเปรี้ยวโอ้ยก็บอกว่าป้าเนาะลูกเนาะ พอดแม่มาแล้วลูกแม่มาแล้วลูก
แม่รับนมขอบคุณค่ะ
ว้าว
ว้าวมาแล
ว้าวนมชม้พู
วมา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 ป้าป้ากินด้วยเหมือน
แม่ รับขนมอยู่ไหนอ่ะ
เอาหลอดให้ลูกแม่
เดี๋ยวแม่ยังไม่ได้เข้าไป
เอาลูกชิ้นมาดูสิลูก ลูกชิ้นมาดูนี่แหละครับวันนี้น่ากินนะครับคุณผู้ชมเป็นฮอทดอกของพอแล้วก็ลูกชิ้นปลาของคุณแม่
ขนม เอาคน
เอาโอเคเดี๋ยวกลับบ้านก่อนครับคุณผู้ชม
เผ็ดนี้ เผ็ดเผ็ดเผ็ดมันไม่เผ็ด
ลูกจะเอาหลอดไหมแม่หลอดอันนี้อยู่ไหน
นี่ไงหลอด
เอาพอสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนก่อนลูก
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ อันนี้นะครับของน้องพอสชานมรสอะไรนะลูก
รสสตรอเบอรี่
รสสตรอเบอรี่เบาถือทั้งเทียนนะลูกของป้าป๊าก็จะเป็นชานมไต้หวันเชาะ โอเค
Wow.